3เดือนนี้เป้าหมายของปิ่นคือน้ำหนักต้องเลข4คลิปนี้เรียวแน่นอนค่ะเพราะโชว์ผลตรวจเลือดที่โรงพยาบาลทั้งก่อนและหลัง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะมาทำ challenge ที่ยิ่งใหญ่อลังการจัดเต็มกว่าเดิม เพราะว่าปิ่นตั้งเวลาไว้ 3 เดือน และต้องเห็นผลไม่ใช่แค่ภายนอก แต่ต้องภายในด้วย เพราะว่าปิ่นจะไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลเลย วัดค่าไขมัน วัดค่าน้ำตาล ให้มันรู้กันไปเลยว่า 3 เดือนเนี้ยที่ปิ่นตั้งใจดูแลสุขภาพคุมอาหาร 70 ออกกำลังกาย 30 แล้วก็ทานอาหารเสริมนะคะ astaxanthin แล้วก็ krill plus ที่มีส่วนประกอบของไขมันดีๆเนี่ยว่าค่าตัวเลขมันจะเห็นผลจริงหรือไม่ แล้วก็เห็นผลขนาดไหนนะคะซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดจาก
อุ้ยน่ากลัวมาก
โอ๊ยของเราไม่ออกกำลังกายเลย
หนูออกนะทำไมมันดูแห้งจังเลยอ่ะ
เปล่า
ทำไมสีขาวๆคืออะไรอ่ะ
สีขาวคือไฟเฉยๆค่ะลูก
อ๋อตกใจหมดเลยแล้วมันแย่มากไหมอ่ะ
ไม่มีอะไรออกเลย มีการอักเสบเกิดขึ้นค่ะแล้วก็
โอ้ย
มีความเครียดเหมือนกัน การกินของหวานก็ชัดเจนเหมือนกันคราบเพียบเลยเห็นไหม เราเองก็น่าจะนอนดึกเหมือนกัน
ใช่ดึกมาก
ใช่ค่ะ ปิ่นไปตรวจหลอดเลือดที่บูธสุขภาพของ WellnessAsia มา แล้วตกใจกับหลอดเลือดตัวเองมากคิดว่าอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
พอ
แต่คิดไปคิดมาเป็นห่วงเธอพอที่ผ่านมาตั้งแต่ไปอยู่อเมริกาปีที่แล้วปิ่นกินฟาสต์ฟู้ดฉ่ำมาก ทานตามใจปากสุดๆ กลับไทยมาก็ยังกินของทอดของหวานต่อฉ่ำน้ำหนักขึ้นเกือบ 10 โล พยายามออกกำลังกายเป็นปีก็ยังไม่ลด แล้วรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยง่ายสุขภาพแย่ลง และสุดท้ายปิ่นก็ตัดสินใจไปปรึกษาคุณหมอที่คลินิก
อุ้ยเห็นเลือดแล้ว
อันนี้คือหลอดเลือดฝอยอยากจะบอกลักษณะของ โรคในร่างกายเนี่ยประมาณ 4 ลักษณะ 1 ก็คือเรื่องของพื้นหลังหรือการจัดการน้ำตาลตอนนี้การจัดการน้ำตาลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มมีปัญหา
อือฮะ เริ่มมีปัญหาแล้ว
ปกติลักษณะคนที่ดูแลสุขภาพดีประมาณหนึ่งเนี่ยพื้นหลังจะไม่มีรอยสีน้ำตาลเลยอันที่2ก็คือเรื่องของเม็ดเลือดแดง
อ่าฮะ อ่า
เม็ดเลือดแดงเนี่ยไม่ได้จางไม่ได้ซีดแต่ว่าการขยับของเม็ดเลือดแดงไม่ค่อยดี ส่วนข้อที่ 3ที่สงสัยเนี่ยอันนี้เกิดจากการนอนไม่ค่อยดีเท่าไหร่คำว่านอนไม่ดีคือนอนดึกนอนน้อยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ลักษณะของการจัดการความเครียดในร่างกายอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร
อืม
ฮอร์โมนที่สำคัญอย่างคอร์ติซอลที่มันจะหลั่งออกมาตอนเราเครียดอะไรพวกนี้ครับ ก็หลั่งออกมาเยอะจนเกินไปทำให้ลักษณะของหลอดเลือดเปลี่ยนเนาะ
อืม ปกติที่สวยๆมันต้องเป็นยังไงคะคุณหมอหงิกงอ
จะเป็นแบบนี้หรือไม่เกินนี้ละกันนะครับแต่ว่าลักษณะหลอดเลือดนะครับ
เออ
อย่างที่บอกคือพอเป็นเหมือนกิ๊บดำเหมือนเขาควรจะวิ่งไปแล้วรีบวิ่งกลับ
อ่าเอามันกิฟดำแต่ของปิ่นเป็นยังไงคะเป็นอันไหนเนี่ย
ใช่ เกือบถึงอันนี้ละ
โอ้ยก็คือกลุ่มเริ่มมีปัญหานี่ดูยึกยือมาก
นะครับ 9 นะครับ และอย่างสุดท้ายที่เราจะดูก็คือลักษณะของคราบพลักต่างๆที่ฝังในผนังหลอดเลือดพลักแน่นอนว่ามันเป็นกลุ่มหินปูนหรือแคลเซียมเวลาที่มันฝังไปมากเข้ามากเข้าอะครับ
อ่า
ตรงนี้มันจะหนาทำให้เม็ดเลือดแดงผ่านได้ลำบาก แน่นอนว่าเวลาเราส่องอะครับตัวหลอดเลือดเนี่ยเราก็จะเห็นได้ลำบากขึ้นหรือหางของเขาก็จะสั้น
อ๋อ
ตำแหน่งตรงเนี้ยที่มันหายๆสั้นๆไปเนี่ยมันเกิดจากตัวพลักหรือว่าตัวผนังหลอดเลือดเนี่ยมันตีบหรือมันหนา
อืม
ซึ่งตามอายุเนี่ยยังไม่ควรเห็นแบบนี้
โอ้ยแรงมาก
<laughs> นะครับไม่เป็นไร ทำ3ข้อไม่ไปเติมเพิ่มก็คือของทอดเบเกอรี่ของหวานต้องพยายามลดลงนะครับอันที่2คือออกกำลังกายอันที่3คือดูไขมันที่ดีเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะค่อยๆลดลง อาหารที่ควรทานในยุคปัจจุบันเนี่ยคือกลุ่มโอเมก้า3
โอเมก้า3
ถูกต้อง
ค่ะทุกคนอย่างที่เห็นที่ปิ่นไปตรวจหลอดเลือดจากกล้องจุลทรรศน์มาคือหลอดเลือดปิ่นน่าเป็นห่วงมากคือจัดอยู่ในกลุ่มที่ผู้มีปัญหาแล้วมันมี5ระดับแต่ว่าหลอดเลือดปิ่นน่าจะอยู่แบบระดับ3ถึง4แล้วอะคือตกใจมากแล้วอายุเราเท่านี้อะแต่ว่าแบบหลอดเลือดที่เราเห็นอะมันต่างจากคนที่สุขภาพดีคือเขาส่องอะมันก็เป็นเส้นที่แบบเรียงสวยเป็นกิบดำแบบอย่างนี้จริงๆแต่ของปิ่นอะคือแทบจะไม่ใช่หลอดเลือดแล้วอะคือแทบจะเป็นสไลเดอร์สวนสนุกแล้วทุกคนคือมันโค้งงอแบบนี้เลยอะแล้วการไหลเวียนเลือดจากที่มันจะแบบไปได้เร็วแบบฟุบๆถึงอะของปิ่นต้องแบบอ้าจู้แบบโค้งงอแบบเนี้ยแล้วก็ไหลช้ามากหนืดมากคือมันไม่ใช่แล้วอะคือเราก็ไม่คิดว่าเราจะดูแลสุขภาพแย่ขนาดนี้แบบ ถึงเราจะนอนดึกกินอาหารแย่มีความเครียดก็เยอะอยู่แต่อันนี้ก็คือเป็นแค่การตรวจหลอดเลือดนะคะแต่ว่าจริงๆการตรวจสุขภาพมันก็ต้องมีทั้งตรวจหลอดเลือดแล้วก็ตรวจน้ำเลือดด้วยซึ่งที่ WA Clinic อ่ะเขาก็มีบริการทั้งสองเลยซึ่งผลที่ได้ก็คือค่าน้ำตาลก็ยังปกติอยู่แต่หลอดเลือดอักเสบจริงตอนนั้นก็คือปิ่นกังวลมากก็ไม่หยุดที่จะตรวจค่ะปิ่นก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลต่อเลยเพราะตอนนั้นอะกังวลแล้วก็เป็นห่วงสุขภาพอยากรู้ว่าแบบละเอียดเลยว่าสุขภาพตัวเองเป็นยังไงบ้างก็จะมีการทั้งตรวจอุจจาระปัสสาวะแล้วก็มีอัลตราซาวด์คลื่นไฟฟ้าคลื่นปอดคลื่นหัวใจเลยนะคะแล้วก็ตรวจเลือดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผลที่ได้ก็คือค่าต่างๆก็ยังปกติอยู่นะคะแต่อีกนิดเดียวมันจะไม่ปกติแล้วจ้ะควรจะดีกว่านี้อ่ะเพราะว่าปิ่นก็เพิ่งอายุแบบ23ไป24ปิ่นก็เลยจะตั้งใจ3เดือนนี้จะตั้งใจดูแลสุขภาพให้ดีไปเลยทำ challenge สุขภาพต่างๆลองทำลองคุมอาหารลองหาวิธีที่มันเข้ากับตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพเราจากภายในแล้วก็ภายนอกด้วยโอเคไปดูกันเลยค่ะว่า3เดือนนี้ปิ่นจะทำ challenge อะไรยังไงบ้างไปค่ะซึ่งก่อนทำ challenge นี้น้ำหนักปิ่นอยู่ที่ประมาณ 50-51 กิโลกรัมบอกเลย challenge นี้พิสูจน์ด้วยค่าตัวเลขจากโรงพยาบาลไปเลย real แน่นอน ไปรับชมภาพรวมเดือนแรกกันค่ะ เดือนที่ 1 ปิ่นเริ่มทำ low carb challenge นะคะ นั่นก็คือการลดแป้งนั่นเอง มีคลิปทำไว้ด้วยผลลัพธ์จึ้งมากไปดูกันได้ ซึ่งหลักๆปิ่นจะลดข้าวนั่นเองกินแค่ 70% ต่อมื้อห้ามกินหมด
ทำได้ตามที่พูดนะคะ กินข้าวแค่ 70% นะคะ เรากินข้าวไม่หมดตามที่ตกลงไว้
พอลองสังเกตปัญหาตัวเองดูคือปิ่นเป็นคนติดข้าวมาก ตักทีจานพูนแล้วกินหมดทุกจานเลยจะลองลดจากจุดนี้ดูก่อน
มื้อเย็นวันนี้ก็เลือกที่จะกินเป็นซูชิ เบาๆ หรือเปล่า พยายามกินข้าวแบบว่าแค่ 30%
มีซื้ออาหารคลีนมากินบ้างทำอาหารเองบ้าง มื้อไหนที่มีไข่ต้มน้ำพริกหน้าก็จะฟินประมาณนี้เลย
นี่เราก็ทำอาหารเป็นนะ เมนูอะไร ไข่ต้ม
แต่ถามว่ากินคลีนทุกมื้อไหมก็ไม่จ้ะเน้นกินแบบมีความสุข แต่ก็คือมีวินัยเรื่องการลดแป้งลดข้าว และปิ่นทานอาหารเสริม astaxanthin กับ Q Plus ทุกวันแบบทุกวันจริง ๆ เดือนแรกก็จะมีวินัยหน่อยนะคะ ก็อยากลองดูว่ามันจะได้ผลไหม แล้วเรื่องออกกำลังกายปิ่นก็ออกโดยการตีกอล์ฟเพราะว่าช่วงนี้กำลังเข้าสู่เดือนแรกของการประกวด Miss Golf Thailand นะคะ และทุกคนดูวันประกาศเข้ารอบ 40 คนคือยังอ้วนมากนุ่มนิ่มเกิน แต่ว่า keep going ต่อไปนะคะ ก็มีอะไรทำทุกวันแป๊บๆก็สิ้นเดือนแล้ว
น้ำหนักลงแล้ว เพิ่ง1 เดือนแต่ว่าลงมา2 โลแล้ว
เดือนที่ 2 เดือนนี้เรื่องเมาเยอะมากเพราะเทศกาลฉ่ำทั้งฮาโลวีนและวันเกิด แต่ปิ่นก็เลือกทำ juice fasting ดื่มน้ำผักผลไม้แทนมื้ออาหารหลัก 3 วัน นั่นก็คือ 3 วันนี้ปิ่นดื่มแต่น้ำแล้วกิจกรรมคือฉ่ำได้ไปถ่ายงานทั้งวันกลับมาก็มาปาร์ตี้ฮาโลวีนต่อ แล้วที่บ้านคือจัดปาร์ตี้อลังการงานสร้างมากขนมอาหารเต็ม แต่เราต้องมานั่งกินน้ำผักผลไม้ เลือกวันได้ถูกจริง ๆ สรุปก็คือป่วยค่ะ ใช้ energy เยอะเกินสารอาหารพลังงานที่ได้รับไข้ขึ้นได้ทานข้าวต้มต่อรัวๆ
ก็ตอนแรกก็ว่าจะไม่กินคลีนแล้ว แต่ว่าโชคดีที่ป่วยก็เลยโอเค ได้กินตามที่เขาบอกนะคะ มีวินัยตามที่เขาบอก หรือว่าพระเจ้าประดลบันดาลให้เราป่วย
และดันมาป่วยวันเกิดพอดีค่ะ แต่ความปิ่นไม่นอนสมอยู่บ้านแน่นอนเลยลากสังขารออกมาช็อกโกแลตวิวก็นั่งวีลแชร์ไปเลยค่ะ สภาพ
ป่วยแต่ก็ดันทุรังมานั่งรถวีลแชร์ เพราะว่าเดินไม่ไหวเดินเหมือนกระดูกจะหัก ด้วยความที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะอึดอัดอัดอั้นเก็บกด ด้วยความที่แบบเก็บกดมานาน วันนี้เราเป็นไทยแล้วถึงป่วยเราก็ต้องออกมาให้ได้ นี่นะคะเป็นสปาเกตตี้ black truffle อะไรสักอย่างแต่อร่อยมาก เชียร์เออหนูป่วย
แถมมีเค้กวันเกิดที่ต้องกินแต่กินไม่ได้เศร้ามากเดือนที่2
และ
astaxanthin และ Q Plus ของเราก็หมดกระปุกแรกเป็นที่เรียบร้อยเริ่มกระปุกใหม่รัวๆค่ะ
ลูกรักแค่ไหนเราหมดแล้ว
ก็เดือนนี้หลักๆคือ Juice fasting แค่ 3 วัน แต่ทำให้เรากินข้าวต้มไปเกือบเดือน ขอบคุณค่ะ
มาค่ะทุกคนเช้าแล้วลงไปชั่งตาชั่งกัน โอ้ยตื่นเต้นมาก เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ อุ้ย46 46ลดตั้ง2 โลจากตอนแรก48
เดือนที่ 3 เดือนของการ maintain พอน้ำหนักเริ่มลงอย่างต่อเนื่องเพราะตั้งแต่ทำ low carb challenge แล้วก็ juice fasting ร่างกายเริ่มปรับตัวไม่หิวจุกจิกทานน้อยลงไม่สวาปามแล้วพยายามรักษาวินัย
แล้ว
low carb มาเรื่อยๆ อาหารที่มีประโยชน์เป็นยังไงบ้างไปดูกันค่ะ
My goodness มันใหญ่มากแล้วมันแบบบึกบึกบึกโอ้ปลา พี่แกนปลายังมีชีวิตอยู่ มื้อนี้ก็มาจบที่บาร์บีคอนนะคะ อูด้งผัดหมูซอสบาร์บีคิว
แล้วไม่ต้องกินอะไรเหรอ
อันนี้ด้วย กินพอมื้ออาหารก่อนเดี๋ยวลืม เราก็อาบน้ำจะนอนแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้กินมื้อเย็น เราก็เลยไปกินตีน้อย เพราะวันนี้เราแบบ เราหิวมาก เพราะว่าเราพยายามที่จะไม่กินอะไรระหว่างวัน เราก็เลยแบบ แล้วกินชาบู เราก็ไม่ได้กินชาบูแบบว่าให้มันอ้วนเนาะ เพราะว่าเรามีนักโภชนาการมาด้วย เขาก็ให้ปิ่นกินนี่นะคะ ไก่
ออกเป็นอกไก่
อกไก่
สไลด์ก็คือจะไม่มีมัน
อกไก่สไลด์ ก็เลยกินอันนี้แล้วก็สั่งเซตผัก เซตผักมาแบบมันเริ่ม ก่อนนอนก็กิน Q Plus ก่อนนะคะ มื้อเย็นวันนี้เราก็มากินฟูจิแล้ววันนี้น่ากินมากเป็น 3 อย่างนะคะ ก็มีไข่หวานแล้วก็กุ้งหวาน กุ้งมายองเนส แล้วก็ไก่สับ นี่โปรตีนแบบเน้นๆ ลองกินซูชิชีสอะโวคาโดแล้วก็ไข่กุ้งซูชิชีสแบบไม่เคยกินมาก่อน ขอกินหน่อยนะคะ1วัน ไหนลอง อ๋อ เอาใหม่ ขออนุญาตนะคะ
นี่โอ้โหก่อนกินก็ต้อง
Morning ทุกคนนี่ใส่ชุดแบบนี้ก็คือไปออกรอบค่ะ ไปออกรอบอีกแล้ว วันนี้ไปออกรอบมิสกอล์ฟนะคะ ดังนั้นเช้าตื่นมาปิ่นก็เลยต้องรีบจัด Q Plus กับแอสตาไปก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวลืมกิน เพราะว่ายุ่งมากก็เลยเดี๋ยวขอกินไปก่อนเนาะแล้วก็ตอนกลางคืนกินไปแล้ว มันก็เลยตื่นมาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเห็นชัดเลยว่าร่างกายเรา fresh ขึ้นนะแบบตื่นมาแบบลุกได้เลย ปกติจะแบบเมื่อก่อนจะงัวเงียอะไรเงี้ยรู้สึก fresh เหมือนเลือดมันไหล flow ขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องเขาก็ช่วยเรื่องแบบหลอดเลือดอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึก fresh มาก แล้วก็พร้อมไปออกรอบมากๆค่ะ แล้วก็จะกินแอสตาด้วย จริงๆเขากินพอมื้ออาหารแต่ว่าปิ่นกินเลยแล้วกัน โอเค
และช่วงนี้ปิ่นก็ทำชีวิตให้ active ขึ้น เพราะว่าอยู่ในช่วงเดือนสุดท้ายของการประกวดมิสกอล์ฟแล้ว เลยออกรอบตีกอล์ฟฉ่ำขึ้นทำกิจกรรมออกกองทุกอาทิตย์ทำงานทุกวันก็เลยมีกินเยอะกว่าเดิมบ้าง เพราะว่าเราใช้พลังงานเยอะก็ถือว่าถั่วๆกันได้อยู่
ค่ะ วันนี้วัน cheat day นะคะ ก็มากินข้าวที่ช็อกโกแลตวิว
เย้
สปาเกตตี้ black truffle เบคอนนะคะ เย่แล้วก็อีกจานก็เป็น fish and chips มีความสุข
Cheat day
cheat day ได้กี่วัน1เดือน1 เดือนมี30วัน
อ๋อเหรอ
cheat day ได้31วัน อุ้ยอร่อยมากๆเลยอ่ะ
ดีใจคุณพ่อ
ไม่แบบเดี๋ยวไม่ได้กินแบบนี้นาน
ตอนแรกเขาจะห้ามผมไม่ให้กินสปาเกตตี้
มันละมุนกลมกล่อมมากเลยอ่ะ dive กอล์ฟเสร็จแล้ววันนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าอยากกินอะไรแซ่บๆ ก็เลยมาแวะ eat อันนี้นะคะ น่ากินมากคือมันเป็นตำเส้นเล็กของโปรดหมูย่างอันนี้ของพี่เคนเราก็จะไม่เกี่ยวเราก็จะไม่ยุ่งอันนี้ อันนี้เราจะไม่ยุ่งเด็ดขาด
อร่อยนะเหมือนทุกอย่างหมดหมดเลยอ่ะน่าจะขายดีมาก
แต่เราที่ฉันอยากกินอันนี้เหรอ
ไม่
ฉันจะไม่ยอมที่จะแหกกฎตัวเองหรอกนะ ซึ่งอันนี้มันก็มากพอแล้วนะคะ แต่ว่า มันก็ต้องให้รางวัลตัวเองบ้าง เพราะวันนี้เรา active มาก เพราะว่าเราไปเดินห้างทั้งวัน เราใช้การขยับเดินจุดๆทั้งวัน แล้วก็แถมยัง dive กอล์ฟอีก1ชั่วโมงนะคะ ถือว่าเราได้ใช้พลังงานไปเยอะ ดังนั้นเราก็กินได้ เวลาที่พี่เคนกินหมูสามชั้นคือนางจะเอามันออกก่อนตลอดแบบนี้ คือเป็นคนที่ไม่กินมันเลย แต่ว่าก็สั่งพวกมันตลอด <laughs> สั่งสามชั้นตลอดแต่ก็ไม่กินมันของสามชั้นงง แล้วนี้ก็เป็นของเรานะคะอ้าวของหนูไม่ใช่หรอ
ไม่ได้แกะให้กินหรอ
แกะให้หนู ไอ้บ้านี่อันนี้กินได้ไม่มีมันจ้าฉันจะไม่ยอมที่จะแหกกฎตัวเองออกนะ
เดือนนี้เดินบนเวทีได้แบบสับๆขึ้นแล้วหุ่นเพรียวขึ้นมี energy ขึ้นดีใจมาก และช่วงกลางเดือนที่ 3 นี้ปิ่นก็แวะไปตรวจอัปเดตหลอดเลือดที่ WA ด้วยไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง
ก็ปิ่นมาเกือบทุกเดือนแล้วแต่มาดูกันว่า หลอดเลือดใหญ่ใช่ไหม เอ้ยหมอดูดีขึ้น
ดีขึ้นแต่ก่อนนี้มันจะพันกันไปก้อนกว่านี้นะคะ อันนี้มันเริ่มคลายแล้วเนี่ยอาจจะเห็นอันใหญ่ๆเนี่ยมันเริ่มเป็นเส้นตรงมากขึ้นนะคะ
อุ้ย
ใช่เราอยากได้หลอดเลือดที่เป็นเส้นตรงนะคะเพราะหงิกงออย่างเงี้ยคือมีการอักเสบเราคิดเหมือนอย่างนี้ก็ได้เหมือนปกติเราขับรถอ่ะมันควรเป็นทางตรงมันก็จะไปถึงจุดหมายได้เร็วกว่าแต่ว่าของเรามันเหมือนทางโค้งเยอะอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไปถึงอวัยวะต่างๆรวมถึงสมองได้ช้าลงด้วยแล้วก็น้อยลงด้วยนะคะ
อุ้ย อธิบายได้ดีมาก
เลือดไปถึงสมองน้อยลงเราจะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่
เป็นคนนอนดึกด้วยเพราะว่าปรับนอนดึกไม่ได้จริงยากนี่คือครั้งแรกคุณนะครั้งแรกที่ยังไม่ได้ดูแลสุขภาพจริงจังยังไม่ได้กินเบญจออยล์
อ๋อ ได้จะมองเห็นแค่แบบอันเดียวสองอันนี้เบลอร์มากคือมองไม่เห็นหลอดเลือดเลยน้ำไขมันเยอะค่ะ
คือน้ำตาลเหรอคะ ไขมันเยอะ
ใช่มีไขมัน
คือตอนนั้นอ้วนจริงอ้วนสุดจนกล้องเห็นเลยกล้องจับได้
ใช่นี่ผ่านมาสักระยะจะเป็นนี่มองเห็นเยอะขึ้นแล้ว
มองเห็นเยอะขึ้น
แต่ก็ยังเห็นว่ามันอักเสบนะคะคือมันงอเยอะมากมาดูข้างนี้นี่
โอ้
นี่
ดีขึ้น
มันจางลงนะอันนี้ดูเบื้องต้นได้ว่าไขมันอาจจะมีแนวโน้มลดลงได้แล้วก็ต้องมีการแบบไปตรวจที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะมา confirm กันนิดนึงแต่ส่วนมากมันจะ relate กัน
แปลว่าคอเลสเตอรอลน้ำตาลก็ relate กับหลอดเลือด
ใช
ถ้าหลอดเลือดดีน้ำตาลคอเลสเตอรอลก็อาจจะดีขึ้นด้วยผลิตภัณฑ์ที่คุณหมอแนะนำให้กินก็มีน้ำมันมะพร้าวเป็นส่วนประกอบหลักเนาะ
่ ใช่ ใช่ใช่
เพราะเขาจะช่วยอะไรนะคุณหมอ
เพื่อเผาผลาญได้
อุ๊ยไม่คิดว่ามันจะเห็นผลขนาดนี้ใครอยากรู้ละเอียดเพิ่มเติมก็ตรวจหลอดเลือดเสร็จแล้วก็มาตรวจน้ำเลือดได้นี่นะคะที่นี่เขาได้มาตรฐานนะไม่ได้โบโบเบเบ้
โอ้ใช่
คุณหมอคือมันบอกว่ามันอยู่ที่6.5แล้วหนูเลยมา6.6มันก็เลยมานิดเดียว
แหม่น้ำตาลนะคะระหว่างเห็นผอมขนาดนี้นะคะน้ำตาลบึ้งสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายของ challenge แล้วนะคะแล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปตรวจสุขภาพกันตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ทุ่มครึ่ง นะคะแล้วเราก็ต้องกินอะไรให้เสร็จก่อน 2 ทุ่มเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีตรวจสุขภาพนี่นะคะก็เลือกกินเป็นน้ำพริกข้าวผัดน้ำพริกปลาทูแล้วเขาแบบทำดีมากอ่ะน่ากินมากโอเคงั้นเดี๋ยวไปกินก่อนแล้วพรุ่งนี้ผลเลือดผลน้ำตาลเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันไปใช่ค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะแล้วก็เจาะเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอผลตรวจแล้วเมื่อกี้ก็ไปชั่งน้ำหนักมาตอนนี้น้ำหนักเหลือ 46.5 ทุกคนจากตอนแรกอะที่แบบก่อนเริ่มทำอะก็คืออยู่ที่ 50 51ตอนนี้คือ 46.5 แล้วเดี๋ยวรอผลเลือดนะคะว่าค่าน้ำตาลค่าไขมันเราเป็นยังไงตัวเลขมันก็จะโชว์ให้เห็นเลยว่ามันดีขึ้นหรือเปล่ามันเห็นผลอะไรยังไงบ้าง สุดมาก
เย้ทุกคนกลับมาบ้านแล้วค่ะ พร้อมผลตรวจไขมันและน้ำตาลจากโรงพยาบาลนี่อยู่ในมือปิ่นแล้วทุกคนมาค่ะมาเทียบกันว่า 90 วันที่แล้วนะคะ กับปัจจุบันค่าปิ่นมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงดีขึ้นหรือแย่ลงบ้างนะคะ ซึ่งบอกก่อนนะคะว่าครั้งที่แล้วปิ่นตรวจในวันที่ 19 สิงหาคม แล้วครั้งนี้ปิ่นก็ตรวจในวันที่ 18 พฤศจิกายนนะคะ ก็ราวๆ 90 วัน โอ๊ยตื่นเต้นมากมาดูกัน และผลที่ออกมาก็คือ ไขมันไตรกลีเซอไรด์ไขมันส่วนเกินนะคะ จาก 72 เหลือ 46 ทุกคนลดไป 26 โอ้โห ไขมันปิ่นลดนะคะ นี่เห็นผลชัดมาก แล้วก็ไขมัน HDL นะคะ อันนี้ก็คือไขมันดีจาก 69 ขึ้นมาเป็น 73 ไขมันดีปิ่นเพิ่มขึ้น แล้วก็ไขมัน LDL นะคะ ไขมันเลว ก็ครั้งที่แล้ว 107.6 ตอนนี้ 109 ก็คือเพิ่มมาแต่ว่าไม่เป็นไรเพิ่มมาไม่เยอะมากไขมันดีเพิ่มมาเยอะกว่านะคะ เพราะว่าเราอาจจะกินไขมันอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็มีไขมันดีที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ค่ากลูโคสค่าน้ำตาลค่ะ ก็คือครั้งที่แล้ว 81 ตอนนี้เป็น 82 ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมา1ไม่น่าเกลียดถือว่ายังคงที่อยู่อะหลายๆคนอาจจะงงว่าแต่ละตัวมันคืออะไร ซึ่งปิ่นก็ไปทำการให้ ChatGPT นะคะ อธิบายแล้วก็ประเมินผลลัพธ์ออกมาว่ามันดีขึ้นหรือแย่ลงยังไง แล้วแต่ละตัวคืออะไรมาอย่าปิ่นมาอ่านให้ฟัง มาอันแรกก่อนก็คือค่ากลูโคสคือระดับน้ำตาลในเลือด ก็คือค่าน้ำตาลก็คืออยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่นะคะ ซึ่งปิ่นอะครั้งที่แล้วปิ่น 81 ตอนนี้ 82 เกณฑ์ปกติคือ 70 ถึง 99 แต่ว่าผลออกมาก็คือมีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแค่บวก1แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ถือว่าส่งผลเสีย แล้วก็ยังอยู่ในช่วงที่ดีอยู่นะคะ ผลสรุปก็คือค่าน้ำตาลคงที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนั่นเอง ต่อไปก็คือไตรกลีเซอไรด์นะคะ ไตรกลีเซอไรด์ก็คือไขมันที่เกิดจากพลังงานส่วนเกินที่ร่างกายไม่ได้ใช้นะคะ ซึ่งของปิ่นครั้งที่แล้ว 72 90 วันนี้เหลือ 46 แล้ว ChatGPT ก็แปลผลว่าระดับไตรกลีเซอไรด์ลดลงอย่างชัดเจน และอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมนี่ค่าปกติก็ควรต่ำกว่า 150 นะคะ การลดลงนี้แสดงให้เห็นถึงการเผาผลาญไขมันที่ดี จากไขมันดีในอาหารเสริมเช่น Q+ และ Astaxanthin สรุปก็คือค่านี้ดีขึ้นอย่างชัดเจน แล้วก็ไขมัน HDL นะคะ ก็คือไขมันดีนั่นเอง ซึ่งการแปลผลก็บอกว่าการเพิ่มขึ้นของ HDL เป็นผลจากการทานไขมันดีในอาหารเสริมที่ช่วยส่งเสริมการกำจัดไขมันเลวในร่างกาย สรุปก็คือค่านี้ดีขึ้นและสนับสนุนสุขภาพหัวใจ โอ้ดีจริงๆ มีไขมันดีเพิ่มขึ้น ต่อมานะคะก็เป็น LDL ไขมันเลวนั่นเอง ซึ่งครั้งที่แล้วเป็น 107.6 ครั้งนี้เป็น 109 AI ก็แปลผลว่าค่า LDL เพิ่มขึ้นเล็กน้อยก็คือบวกแค่ 1.4 เท่านั้น แต่ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ ค่าควรปกติก็ควรต่ำกว่า 130 ปิ่นก็แค่ 109 เองต่ำกว่า 130 เป็นยวงเลย การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ถือว่าร้ายแรง แต่ควรสังเกตต่อไปว่าการเพิ่มขึ้นเกิดจากปัจจัยใด เช่นอาหารที่บริโภค สรุปก็คือค่านี้เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ควรเน้นการควบคุมอาหารเพิ่มเติมนะคะ โอเค และ ChatGPT ก็สรุปผลการดูแลสุขภาพในรอบ 3 เดือนนี้มานะคะ ผลดีก็คือระดับไตรกลีเซอไรด์ลดลงอย่างชัดเจน แสดงถึงระบบเผาผลาญไขมันที่ดีขึ้นนี่ แล้วก็ HDL เพิ่มขึ้น สนับสนุนสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด มันจึ้งนะ แล้วก็ระดับกลูโคสคงที่และยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และข้อสังเกตนะคะก็คือค่า LDL เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ถือว่าอยู่ในระดับที่น่ากังวล ถือว่า 3 เดือนนี้เราไม่สูญเปล่า เรามีแต่ดีกับดีขึ้นนะคะ ถือว่าถูกจุดแล้วก็เห็นผล และอาหารเสริมที่มีไขมันดีและโอเมก้า 3 ที่เราทานเข้าไปนะคะ ก็มีส่วนช่วยนะคะ เพราะว่า ChatGPT ก็สรุปให้เราฟังหมดแล้วนะคะว่ามันช่วยอะไรยังไงและอะไรดีขึ้นบ้าง เลิศโอเคค่ะ มานั่งเมาท์มอยกัน เดี๋ยวเปลี่ยนที่ทุกคนจะได้ไม่เบื่อ ก็จากระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ที่ปิ่นทำ challenge นี้มาแล้วก็ดูแลสุขภาพอย่างดี กินอาหารเสริมอย่างดี ก็บอกเลยว่ารู้สึกสนุกมาก เพราะว่าได้ลองทำ challenge ที่แบบท้าทายตัวเองเหมือนกัน แล้วก็ไม่คิดว่าเราต้องมาทำ challenge สุขภาพ get ปะเพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าสุขภาพเรามันจะแย่ในอายุเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอลองทำแล้วมันรู้สึกดีรู้สึก fresh กับตัวเองมากๆ แล้วพอยิ่งมาเห็นผลลัพธ์อ่ะ มันก็ยิ่งแบบ <gasps> รู้สึกดีแล้วก็อยากดูแลสุขภาพต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งบอกก่อนว่าตอนแรกมันก็ยากเสมอนะทุกคน เราต้องมาเปลี่ยนตัวเอง แต่พอผ่านไป 3 วัน มันก็กลายเป็นแบบนิสัยเราเลย มันก็แบบเราก็อยู่ได้ ก็คือทฤษฎี 3 วันคือมันจริง และปิ่นก็ค้นพบสิ่งที่ตอบโจทย์กับปิ่นมากที่สุดก็คือการลดแป้งลดข้าวทุกคน การกินข้าวให้น้อยลง คือว้าวเลย เพราะว่าปัญหาของปิ่นอ่ะ ก็คือกินข้าวเยอะ แล้วพอปิ่นแค่ลดตรงเนี้ยมันเห็นเลย คือพอเรารู้ปัญหาเราทำถูกจุดอะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นคือ 3 เดือนนี้ปิ่นออกกำลังกายน้อยมาก ที่มีออกก็คือไปออกรอบตีกอล์ฟแล้วก็ไดฟ์กอล์ฟนะคะ ถ้าถามว่ามันเป็นกีฬาที่ burn ไขมันได้ขนาดนั้นไหมมันไม่ ซึ่ง 3 เดือนนี้ปิ่นคุมอาหารเป็นหลัก เห็นได้เลยว่าอาหารมันสำคัญแบบ 70 ออกกำลังกาย 30 จริงๆ ที่ปิ่นคิดว่ามันตอบโจทย์กับปิ่น และก็ทำให้ปิ่นเห็นผลลัพธ์จากภายนอกและภายในได้อะก็คืออาหารเสริม ตอนแรกอะยอมรับว่าปิ่นมองข้ามอาหารเสริมไปเลยนะ แต่อยากให้ทุกคนเปิดใจจริงๆ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกแล้วมันก็ช่วยเรื่องสุขภาพเราได้จริงๆ เน้นย้ำว่าอาหารเสริมที่ดีนะคะ แล้วก็ที่ส่วนประกอบอ่ะมันดีแล้วมันตอบโจทย์กับเราจริงๆ ซึ่งที่คุณหมอแนะนำให้ปิ่นทานก็คือพวกน้ำมันดีๆ ไขมันดีๆ แล้วก็โอเมก้า 3 ปิ่นก็เลยเลือกเป็น 2 ตัวนี้ Q Plus กับ astaxanthin ที่ส่วนประกอบของเขาอ่ะมันช่วยทั้งเรื่องหลอดเลือดเรื่องหัวใจ แล้วก็เรื่องไขมันน้ำตาลค่าคอเลสเตอรอลต่างๆ และผลลัพธ์ที่ได้อย่างที่ทุกคนเห็นเลย พวกค่าไขมันคอเลสเตอรอลอ่ะมันลดลงจริง หลอดเลือดปิ่นก็ดีขึ้นจริง คือมันเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆควบคู่กับการที่เราคุมอาหารดูแลสุขภาพตัวเองดีๆอ่ะมันก็จะเห็นผลจึ้งไปอีก และอย่างตัว astaxanthin นะที่เขาบอกว่าเป็นอาหารเสริมกันแดดด้วย แล้วเขาก็มีส่วนช่วยในการต้านอนุมูลอิสระก็คือพวกแสงแดดแล้วก็ปกป้องผิวอย่างเงี้ย คือมันเห็นได้เลยเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นตลอด 3 เดือนที่ผ่านมานะคะ ปิ่นไปตีกอล์ฟบ่อยมากออกรอบเจอแสงแดดบ่อยมากแล้วแดดประเทศไทยอ่ะไม่ใช่ตลกค่ะ คือมันแรงมากแต่ว่าผิวปิ่นอ่ะไม่คล้ำขึ้นเลยแล้วสุขภาพปิ่นก็ดีขึ้นด้วยเพราะเขาก็มี น้ำมันดีๆ สารสกัดธรรมชาติทางนั้นน้ำมันมะพร้าวอย่างเงี้ยตัวจึ้ง ซึ่งโดยรวมปิ่นก็พอใจกับผลลัพธ์ของปิ่นมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำหนักที่ได้ตรงตามเป้า แต่ว่าเรื่องของสุขภาพ รู้สึกว่า challenge ครั้งนี้คือมีความหมายมากจริงๆ ค่าไขมันเราลดจริงๆ แถมผลตรวจหลอดเลือดเราก็สวยขึ้นด้วยดีขึ้นด้วย ถึงอาจจะยังไม่ได้perfect ขนาดนั้น แต่มันดีขึ้นอะถือว่าการทำของเรามันแบบไม่ได้ไร้ค่า อาจจะต้องปรับแก้เรื่องการนอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมาก เพราะว่าปิ่นก็ active ตอนแบบเย็นๆค่ำๆเนาะ Gen Z ทำงานตอนดึกก็คลิปนี้ก็เป็น challenge ที่ยาวหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็น challenge ที่ real จริงๆ เพราะว่าทุกอย่างต้องใช้เวลาค่ะ ก็ลองผิดลองถูกกันมาจนเจอสิ่งที่ตอบโจทย์กับตัวเองหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังดูแลสุขภาพกันอยู่นะคะ ใครมีปัญหาเหมือนปิ่นแล้วก็มีเป้าหมายที่อยากจะดูแลสุขภาพให้ดีทั้งภายนอกแล้วก็ภายในแบบปิ่นก็ลองทำตามกันดูนะคะ และที่สำคัญปิ่นอยากจะขอบคุณ WellnessAsia มากๆ ที่ได้ไปบูธของเขาครั้งนั้นแล้วเปลี่ยนชีวิตปิ่นมาถึงทุกวันนี้ทำให้ปิ่นได้ตระหนักเรื่องสุขภาพของตัวเองมันก็คือคงกินฉ่ำเหมือนเดิม แล้วก็ขอบคุณคุณหมอนะคะ แล้วก็อาหารเสริมดีๆ ที่แบบคุณหมอแนะนำมา ใครที่อยากจะไปลองตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะคะ หลอดเลือดน้ำเลือดแนะนำที่ Wellness Clinic เลย เขามีทั้งคุณหมอแพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยนะคะ ดูแลอยู่ฝังเข็มครอบแก้ว หรือว่าจะนวดแผนไทยหรือจัดกระดูกอย่างเงี้ยแนะนำจริงๆ เพราะว่าเปลี่ยนชีวิตปิ่นมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ และใครที่อยากให้ปิ่นทำ challenge อะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญเพื่อนๆคนไหนเป็นคนที่รักสุขภาพนะคะ ก็ต้องติดตามช่อง Wellness Channel ช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะไปแล้วเจอกัน challenge หน้า บ๊ายบาย